หลวงพี่นี่โชคดีจริงๆนะ บวชไม่กี่วัน ก็ได้มาร่วมเป็นพระลำดับเลย บ้านเรานี่ก็ใช่ว่าจะมีคนได้บวชกันบ่อยๆแล้วการบวชก็ใช่ว่าจะทำกันได้ง่ายๆคนบางคนน่ะท่องบทสวดมนต์ได้ทุกบททุกคำ แต่ถ้าร่างกายไม่พร้อม ก็ยังบวชไม่ได้ การบวชของเรา ไม่ได้ทำเพื่อตัวเราเองเท่านั้นนะ ยังเป็นการทำเพื่อคนอื่นเพื่อบุพการี เพื่อญาติวงศ์พงษา ช่วยดึงให้เขาเน่ะเข้ามาใกล้วัด ให้ชีวิตเขาเน่ะเข้ามาผูกพันกับธรรมะยิ่งยิ่งขึ้น การบวชเนี่ยเป็นการทำให้เราอยู่บนหัวของทุกคน จะยากจนเข็นใจอะไรมา พอบวชแล้ว ทุกคนต้องไหว้ จะเป็นพ่อแม่ หรือเจ้าใหญ่นายโตอะไรมาทุกคนต้องไหว้ แล้วมีอะไรดีล่ะสำหรับการอยู่บนหัวทุกคน มันก็เป็นโอกาสให้เราได้เรียนรู้จริง ปฏิบัติจริง ได้ผลจริง ได้ทำคุณความดีเผยแพร่คนอื่นๆต่อไปจริง ซึ่งก็เป็นการเพียงพอแล้ว ที่จะทำให้เราได้มีโอกาสเรียนรู้ ที่จะดำเนินชีวิตของตัวเองอย่างรัดกุมต่อไปยังไง ซึ่งประโยชน์อันนี้น่ะยังตกไปถึงคนอื่นๆที่อยู่รอบตัวเราอีกมากมายนับไม่ถ้วนเลย